สำหรับสาวๆที่กำลังหาตัวช่วยบำรุงขนคิ้ว ขนตา และเส้นผม แนะนำเป็น2ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกจะเป็นเมจิเซรั่มอัญชันสูตรผักบุ้งสำหรับปัดขนตาให้เด้ง และยังช่วยบำรุงขนตา เพราะมีสารบำรุงมาจากอัญชัน ช่วยให้ขนตายาว สาวๆที่ต่อขนตามาก็สามารถใช้ได้นะคะ นอกจากนี้ช่วยให้ขนคิ้วตั้งอุย บำรุงขนคิ้วให้หนาขึ้นอีกด้วยนะคะ เหมาะสำหรับสาวๆที่คิ้วบางมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นเมจิเซรั่มอัญชันสูตรใสเก็บทรงผมตัวนี้นะคะ ใช้ง่ายไม่เลอะเสื้อผ้า ช่วยเก็บไรผม ผมไม่ฟูไม่แข็ง และยังช่วยบำรุงเส้นผมอีกด้วยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไม่ผิดกฎระเบียบแน่นอนค่ะ มีจำหน่ายที่เซเว่นโลตัสและสามารถสั่งซื้อได้จาก Lazada กับ Shopee ได้ด้วยค่ะ เมจิเซรั่มอัญชันสูตรผักบุ้งราคาเพียง 69 บาท และเมจิเซรั่มอัญชันสูตรใสเก็บทรงผมราคาเพียง 59 บาทเท่านั้นค่ะ